ปล่อยกูไปกูปล่อยกูกูไม่อยู่กูไม่อยู่ปล่อยกูปล่อยกูกูจะลงไปเล่นกับเพื่อนกู บอกให้ปล่อยบอกให้ปล่อยบอกให้ปล่อยไม่รู้เรื่องบอกไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องปล่อยปล่อยปล่อยกูจะลงไปเล่น ปล่อยกูบอกให้ปล่อยกูบอกให้ปล่อยกูบอกให้ปล่อย ยังมาจับกูอยู่ได้ปล่อยปล่อยกูจะเล่นกับเพื่อนกู บอกให้ปล่อยปล่อยบอกให้ปล่อยไม่รู้เรื่องปล่อยปล่อยอย่าปล่อยอย่าจับกูอย่าจับกู ไม่ต้องกอดกูกูหงุดหงิดกูหงุดหงิดไม่ต้องกัดกูกูจะลงกูจะลง บอกให้ลงอย่าจับกูจับกูไม่ทำไม พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องกูจะลงกูจะลงนี่กูหงุดหงิดกูร้อนกูหงุดหงิดนี่ ปล่อยบอกให้ปล่อยบอกให้ปล่อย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  ปล่อยยี่ปล่อยปล่อยจับกูไม่ทำไมบอกให้ปล่อยปล่อยปล่อยกูลง ปล่อยปล่อยกูจะลงไปหาเพื่อนกูปล่อยปล่อยบอกให้ปล่อยปล่อย บอกให้ปล่อยบอกให้ปล่อยปล่อยกูดิ้นอยู่กูดิ้นยังไงจับกูอยู่จับกูทำไมปล่อยปล่อยปล่อย เอาลง ฮะ